พัดทำอะไร ฮะ อะไรน้ำนะ
ไม่ใส่กางเกง
กินข้าวกับอะไรครับคุณย่า
ไก่
วันนี้คุณย่าม้อยป้อนข้าวกับอะไร
ไก่ กินข้าวกับไก่
กินข้าวกับไก่อาม อยู่กับย่ามาตั้งแต่เล็ก
ไก่
โอ้ดู
ชอบเล่นน้ำ
โอ้ น้ำอะไร
น้ำ
เล่นกับอะไรน้ำเล่นกับอะไร
ก็ไปมาหอนนั่น เข้ากับเป็นแมว
เฮ้ยฮิปโปอยู่ไหนฮิปโปจมน้ำฮิปโปขึ้นมาหน่อยเอาฮิปโปขึ้นมาหน่อย โอ้โห โอ้เหรอ
Shut your bitch ass up!
ฮิปโปฮิปโปฮิปโปใส่ตรงนี้ฮิปโปใส่ตรงนี้ ช้างช้างช้างขึ้นมาช้างขึ้นมา ช้างขึ้นมา เออ ช้างมีอะไรอีกมีอะไรอีกเอามันขึ้นมา ช้างมาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน อ๋อมันเอากินข้าวด้วยกินข้าวด้วย โอ้ ฮะ อะไรนะ ยิง ตุ้มไหนดูดิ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  ไหน
เอ้ยจะจมน้ำ
อะไรนะ
รอให้ไปกินน้ำแข็งใส่ ซื้อน้ำแข็ง
โหรถอยู่นี่เหรอ เหรอบู
บ๊ายบาย
เหรอ
ไป
ได้กี่คำแล้วได้กี่คำแล้วคุณย่าเอาป้อนหนึ่งสองสาม มือวางอันดับหนึ่งของเรานะครับในการป้อนข้าว ย่าม้อย นะครับ มือวางอันดับหนึ่ง เคยไหม
น้ำ ใหญ่นะ
พี่แพทออกมาแล้วพี่แพทจะเล่นอะไรด้วย
มีหัว
ทำอะไรมันเป็นหัวเล่นเกมเยอะไปหรือเปล่า เฮ้ย พี่แพทหาเล่นอะไรด้วย
หอย
หอยไหนไหนไหนหอยหอยเอาเต่าเอาเต่าใส่น้ำเต่าอยู่ไหนเต่าเต่าเต่า พัดเอาเต่าใส่น้ำแล้วเต่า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 
ตอนนั้นเจอกิ้งก่าสีฟ้ากันเลยพ่อไปชุมอยู่ด้วย
ฮี ฮะ เหรอ
อันนี้ก็มานะมาทุกวัน
มันมาทุกวัน
เนี่ยเมื่อกี้เห็นตรงนี้เดซี่เห็น
เต่าลอยน้ำ
นู่น
เต่าลอยน้ำ
อารมณ์เท้าพ่อเนี่ย
เหรอ
เนี่ยไม่ดูแล้ว
เต่าลอยน้ำ
เต่าลอยนะ
เหรอ เล่นอะไร ฮิปโปฮิปโปเอาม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 า
ไม่มีช้อนเหรอ
ช้อนอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง ทำอะไรกันอ่ะ
มีแต่น้ำ
เล่นอะไรกัน
ให้พ่อให้พ่อให้พ่อ
อี โอ้ตัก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 
บ้าน ใส่เป็นครูมาเดียวแล้ว ที่มา
ใคร
ยัง
ดึงมาอยู่ทางแรงเฮ้ยไปทำอะไรนะ
มาอยู่
มัมก่อนมัมก่อนมัมก่อนเอ้ยมัมก่อนมัมก่อน
บันได
เข้าถ้วยข้าวเองหรือยังในสะบัดเมื่อกี้
นั่นแหละกินไป่เลยไม่กลม
นี เจ้าบอกว่าอร่อยมันเป็นน้ำซุป
กินไปอารมณ์ดี
เต่า
หัวเตา
เต่า
เตา
เต่า
เตา เตาอยู่กับอะไร
เต่าในน้ำ
เอามัมข้าวก่อนมัมข้าวก่อน นี่ ของเล่นมีอะไรบ้างดูดิ
ขอแม่พ่อ
ทำอะไรพระทำอะไรอยู่ครับ พระทำอะไรอยู่ครับ พระทำอะไรอยู่ครับ
ไอ้ปอ
ทำอะไรต่อนะทำอะไรนะ
ไอ้ปูไข่อะไร
นั่นเหรอยิ่งตุ้มอ้ามเก่งมาก
ป้าหมูแสนเฮ็ดทานนี่เลย
แม่นี่อย่าง
แสนมาเฮ็ดทานให้เจ้า
เอาโอ้ยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ต่อต่อต่อ
เจอมาโหลดมาโหลดเงินทองไหลมาเทมา ทำอะไรกันลูก
น้ำ
น้ำอะไรเอ่ย
น้ำ
หืม
มาทำรัง
หืม
ก่อ แดด
ลื่นหัวแตกนะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ทำอะไรล่ะลูก
น้ำ
หืม โอ้ยแบกได้ด้วย
น้ำ
โอ้ยน้ำเต็มของเล่นเลย เรืออะไรอะลูก ไททานิกหรือเปล่าอุ้ยทำไมเต่านอนตายอย่างนั้น เอาเต่าลอยน้ำหน่อยเร็ว <laughs> เอาช้างขึ้นช้างจมน้ำแล้ว เฮ้ยเต่าลอยน้ำได้
นะเรียกพ่อเด็กนั่นเอง
อืม
ไหม
เหรอ
สี
เหรอ
ไหม สี วันจังหวัดจังหวัดวัน สี หวี ฟู ไหนไว้ไว้ สามี No. ไหน สี หวี
เล่นแล้วไปล้างเนื้อล้างตัวนะ เล่นอะไรเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะบอกเพื่อนๆหน่อยเร็วครับ เออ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  ตัวอะไรบ้างอะลูก นะนะนะ อีอะไรนั่นน่ะ
อะไรหนู
ฮะ อะไรนะ
ว่าไข่ไว้สี นี่ไข่อะไร ไฟ สี เอา สี
เหรอ
หวี ไม่ใส่กับ นะใส่
ไปไหนเอาไปไหนแล้วลูกมายิงระเบิดเหรอ
สี